สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละ1ไลค์และ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมาจากที่แม่ของเราย้ายไปอยู่ห้องพักในวัย 45 ปี ตกดึกแม่นอนอยู่ แม่รู้สึกว่าเหมือนตัวลอยไปลอยมาในห้อง จิตแม่ทำท่านอนอยู่ลอยทะลุกำแพงไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งแม่เห็นทุกอย่างที่อยู่ในห้องนั้น ทั้งตู้เตียงและลอยไปอีกห้องหนึ่ง เห็นเด็กผู้หญิงถักเปีย ผมสองข้าง ใส่ชุดกระโปรงสีแดงน่ารัก ยืนเศร้าอยู่หน้าห้องเช่า นี่คือจุดเริ่มต้นของแม่ และนี่ก็คือครั้งแรกของแม่ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็เงียบไปพักหนึ่ง จนกระทั่งแม่ย้ายกลับ ไปบ้านที่บางประกง เริ่มมีอาการจิตออกมาจากร่างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แม่เป็นบ่อยและถี่มาก แรกๆที่แม่ออก แม่จะออกจากทางเท้า ตัวจะเริ่มชาๆ แม่ตกใจมากที่อาการนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง แม่ได้พยายามจะกลับเข้าร่างของตัวเอง แต่ก็ทำไม่ได้ จังหวะนั้นแม่กลัวมาก กลัวว่าจะกลับเข้าร่างไม่ได้อีกแล้ว คิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆ แม่ก็เดินไปรอบๆห้อง ไม่กล้าออกไปไหน หันไปส่องกระจกในห้อง พบว่าไม่เจอหน้าของตัวเอง บรรยากาศโดยรอบมีความครึ้มๆ มีหมอกมัวๆ แม่ลองเอามือไปสัมผัสสิ่งของโดยรอบ แต่ไม่สามารถจับต้องได้ วืดผ่านตลอดจนกระทั่งเวลา 6:20 น.เสียงนาฬิกาดังขึ้น แม่เลยกลับเข้าร่างและตื่นขึ้นมา แรกๆ แม่แยกไม่ออกเลยว่าระหว่างจิตออกหรือฝันกันแน่ แรกๆ แม่ก็เข้าใจว่าฝันไปเองนั่นแหละ จนกระทั่งแม่มีอาการจิตออกหนักขึ้น ทุกๆวันสถานที่เดิมเวลาเดิมเป๊ะๆช่วงเวลาที่จิตออกจะเป็นช่วง6 นาฬิกาทุกครั้งที่แม่ออกจากร่าง แม่ก็กลัวไม่กล้าเดินออกจากห้องสักที ได้แต่นั่งมองนาฬิกาให้ถึงเวลา 6:20 น.เพื่อที่เสียงนาฬิกาจะทำให้ร่างตื่นขึ้นมาในช่วงแรกๆแม่ใช้ชีวิตจิตออกจากร่างแบบนี้วนลูปทุกวัน นานๆเข้าก็หนักขึ้นเรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่งแม่พยายามฝืนจิตไม่ได้ออกจากร่างแต่เหมือนมีอะไรดึงจิตให้ออกตลอด ในขณะที่แม่พยายามฝืนอยู่นั้นก็เหมือนมีอะไรบางอย่างมากระชากแม่กระเด็นไปอย่างแรงจนตกเตียงกิ่งไปล้มหน้าตู้เย็นบริเวณใกล้ๆ ยิ่งแม่อยากกลับเข้าร่างมากแค่ไหนก็เหมือนมีแรงกระชากไปอีก ทีนี้พอลืมตามาอีกทีก็อยู่ในที่มืดๆสักพักภาพก็ตัดมาที่แสงสีขาวแล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องนอนจนเสียงนาฬิกาปลุกแม่จึงตื่นขึ้นมา ตื่นมารู้สึกเหนื่อยกว่าทุกครั้งจนผ่านไปไม่กี่วันจิตของแม่จากที่เคยออกทางเท้ารอบนี้สามารถลุกนั่งออกมาได้เลย และแม่ก็ไปหาข้อมูลจากคนที่เคยจิตออกจากร่างเหมือนกัน พบว่ามีวิธีที่สามารถควบคุมจิตได้ให้สามารถเข้าออกร่างได้ ทุกครั้งที่แม่ลองออกจากร่าง แม่จะภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆจนออกจากร่างได้ และเวลาอยากจะกลับเข้าร่างก็ลงมาทับร่างที่นอนอยู่หรือยืนบริเวณใกล้ๆร่างแล้วภาวนาพุทโธเช่นกัน แรกๆแม่กลัว หลังๆจิตออกจากร่างแม่จนชินและแม่ก็พยายามที่จะออกเองก็สามารถลุกออกเองได้เลย ล่าสุดแม่เล่าว่าเมื่อเช้าแม่ออกอีกแล้วนอนตะแคงไปทางเตียงลองภาวนาพุทโธ ไม่คิดว่าจะออกได้ ขาลอยไขว้ขึ้นไปบนที่นอนแล้วแม่ก็กระโดดขึ้นที่นอนออกไปเลยจนไปยืนมองที่ถนนว่ามีรถวิ่งปกติเลย แจ็คกี้ชื่อแมวก็เห็นแม่ด้วย แล้วแม่ก็ลองออกไปนอกห้องแล้วเดินไปตรงหิ้งพระแล้วก็ไปนั่งไหว้พระ แล้วก็เดินไปที่ห้องป้าลุงแล้วก็เดินลงบันไดไปข้างล่างอีกที ภาพตัดเป็นอดีตไปเลย เป็นบ้านหลังเก่า แล้วแม่ก็เดินเดินดู มีรถไถนาจอดอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วจิตแม่ก็ถูกตัดไปเลย ย้อนกลับมาที่ร่างแม่ แม่อยากจะตื่น แต่ตื่นไม่ได้ เพราะจิตแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เดินกลับขึ้นมาบนบ้าน แม่คิดว่าถ้าจิตแม่ไม่กลับมา ร่างก็จะตื่นไม่ได้ เลยคิดว่าเดี๋ยวนาฬิกาปลุกก็คงตื่นเอง เขาบอกว่าจิตที่ออกไปกับจิตที่อยู่ในร่าง มันสัมพันธ์กันอยู่ ยังไงก็ต้องตื่นมาได้ แล้วแม่ก็ตื่นมาก่อนนาฬิกาปลุก ก่อนที่แม่จะเดินออกไป นอกห้อง แม่พยายามจะกำหนดจิตให้ไปหาแฟนแม่สมัยเรียน ทั้งบอกชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น ทำยังไงก็ไปไม่ได้ ลองอยู่หลายรอบ เลยลองออกไปเดินข้างนอกห้องดีกว่า เมื่อก่อนเล่าให้ยายฟัง ยายก็ขำ ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้ว จิตออกวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 และครั้งต่อมาที่จิตออกอีก แม่ก็ได้เล่าต่อว่า รอบนี้แม่ออกยากมาก ตอนตัวเริ่มชาเหมือนมีผู้หญิงมาโดนตัวแม่ แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกันในห้อง แล้วแม่ก็ออกมา พอออกมาได้ก็กลับเข้าร่างไปอีก ตัวก็ชาอยู่แบบนั้น แล้วแม่ก็เห็นผู้หญิงผมสั้น ใส่เสื้อสีขาวมาตรงที่แม่นอนอยู่ มาพูดอะไรกับแม่ก็ไม่รู้ เกี่ยวกับพระภิกษุอะไรเนี่ยแหละ แล้วแม่ก็พยายามออกจากร่างอีก ขามันก็ไม่ยอมลอยออกมา แม่เลยตัดใจออกแบบลุกนั่ง ตอนนั้นแม่ก็สับสนอีกว่านี่โลกไหน พอออกก็เจอแจ็คกี้เลย แล้วก็ไปเปิดหน้าต่าง ลมพัดแรงมาก เหมือนฝนจะตก มองไปที่ถนนก็มีรถวิ่งปกติเลย เลยยังไม่แน่ใจว่านี่โลกไหนกันแน่ พยายามมาหาจุดที่แตกต่าง แล้วก็ไปยืนตรงหน้าต่างมุงลวด เห็นไก่3ตัวกับหมาอีก1ตัว ยืนอยู่ข้างล่าง ก็เลยรู้ว่านี่คืออีกโลกหนึ่งละ พอสักพักก็มีหมามาอีก มาไล่กัดไก่ พอแม่มองไปด้านขวามือ มันกลายเป็นบ้านหลังเก่าอีกแล้ว ตรงบันไดทางขึ้นบ้าน แล้วแม่ก็กลับเข้าร่าง แต่เหมือนมันกลับแบบไม่สนิท เข้าเข้าออกออก ความรู้สึกตอนนั้น แม่คิดว่าพลังแม่เริ่มหมดแล้ว แต่แปลกนะ พอหลุดมาชั้นล่างของบ้าน ทำไมต้องเป็นบ้านเก่าด้วย อาทิตย์ก่อน แม่ก็ออกวันจันทร์กับวันพุธ วันพุธที่ 10 กรกฎาคม 2567 ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แม่จะมาเล่าให้ฟังเสมอ เรื่องทุกอย่างจะมีป้าอีกสองคนที่รู้เรื่องนี้ ป้าลุงและป้าเบน และป้าทั้งสองเชื่อว่าจิตของแม่ออกจากร่างได้จริงๆ ป้าเบนแนะนำให้แม่ลองเดินไปที่บ้านเขาดู ตัดภาพมาตอนที่แม่จิตออกในวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 กำลังจะได้ออกไปข้างนอกแล้วเชียวกำหนดจิตจะไปหาเพื่อนแม่ แล้วตัวแม่ก็กำลังหมุนหมุนหมุนอยู่เลย แจ็คกี้ร้องเรียกเสียงลั่นเลย พอตื่นปุ๊บแจ็คกี้ก็หยุดร้องปั๊บ เหมือนกับเห็นแม่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปนั่งร้องตรงที่แม่กำลังหมุนหมุนด้วยนะ เสียดายเลยกว่าจะออกได้แบบดีๆแบบนี้ เมื่อวานนั่งคุยกับป้าลุงป้าเบน ป้าลุงบอกว่าให้ลองเดินไปบ้านป้าเบน ทีแรกแม่กำลังจะออกประตู แต่เปลี่ยนใจหันกลับมา ลองจะไปหาเพื่อนแม่ก่อนดีกว่า แม่ว่าแจ็คกี้ต้องเห็นกายทิพย์ของแม่แน่ๆ วันนี้ตอนแม่เดินออกจากร่าง แม่เอามือจับร่างแม่ด้วยนะ นอนยังกับคนตาย ถ้าแจ็คกี้ไม่เรียกแม่ซะก่อน แม่คงได้มีอะไรสนุกๆเล่าให้โบ นั่นคือชื่อของเรา ฟังแน่ๆ วันนี้นึกแล้วยังเสียดาย แต่แปลกนะทำไมในโลกจิต ประตูห้องแม่จะปิดไม่สนิท มันจะแง้มอยู่หน่อยๆ เหมือนคราวที่แม่ออกไปนอกห้องรอบที่แล้วเลย ตอนแรกๆที่ออกจากร่างได้ ประตูนี่ทั้งใส่กรทั้งมีเชือกผูกไว้อีก ทำให้แม่ออกไม่ได้เลย ยังไม่ทันรู้เลยว่าหมุนแล้วจะไปได้หรือเปล่า แต่ทุกครั้งไม่เคยมีปฏิกิริยาอะไรเลย มีครั้งนี้แหละที่หมุน แม่กะว่าถ้าแม่ไปหาเพื่อนแม่ไม่ได้ แม่จะไปบ้านป้าเบน นึกถึงตอนแม่ไปจับร่างของตัวเอง ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ร่างแม่นอนอยู่ จิตแม่นั่งอยู่บนที่นอนช่วงปลายขาของร่าง แล้วแม่ก็เอามือจับร่างของแม่ นอนไม่รู้เรื่องเลย แล้วแม่ก็ลุกไป และแม่ก็มองเห็นร่างตัวเองแบบชัดเจนมาก ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันสัมผัสร่างได้ จิตออกวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 เวลาเดิม วันนี้ออกแบบไม่คิดว่าจะออกได้แล้ว เพราะแจ็คกี้ แมว วิ่งทั่วห้องไปหมด จนฟังธรรมะจบก็ไม่มีทีท่าเลย แล้วแม่ก็นอนดูลมหายใจตัวเอง เหมือนที่ทำเป็นประจำ นอนตะแคง ไม่ได้นอนหงาย พอทำไป เหมือนมันมีอาการนิดๆ แต่ไม่มาก เลยพลิกตัวนอนหงาย แล้วทำต่อ แต่ก็ไม่ยอมออก เพราะตัวมันชาน้อยมากๆ แต่ก็ยังนอนดูลมหายใจของตัวเอง ไปเรื่อยๆ สักพักก็วูบไป นั่งอยู่หน้าตู้เย็นเลย แล้วแม่ก็ลุกขึ้นยืน ดูตัวเองยังไม่มั่นใจว่าจิตหรือจริง พอเห็นชุดที่ใส่ก็มั่นใจเลยว่าเป็นจิต เป็นตัวจริงใส่กางเกงขาสั้นนอน สถานีต่อไป บ้านป้าเบน แม่เดินไปที่ประตู วันนี้ประตูไม่ได้แง้ม แต่ลองเอามือดันก็เปิดออก แล้วก็หันกลับมาดูแจ็คกี้ก่อน กลัวจะตามออกไป แล้วแม่ก็เดินออกไปตรงประตูด่านฟ้า มองไปที่บ้านป้าเบน ตอนมองลงไป ก็เหมือนบ้านป้าเบนปกตินี่แหละ แล้วแม่ก็เดินลงบันไดไป พอลงไปถึงชั้นล่าง ภาพตัดเป็นบ้านอีกแบบเลย บ้านแม่เป็นเหมือนบ้านเก่าๆ ยกพื้นสูง แล้วรอบๆ มีเสื้อคอกระเช้าแขวนอยู่ อย่างเป็นระเบียบ เต็มไปหมดเลย แล้วแม่ก็เดินไปบ้านป้าเบน เจอป้าเบนกำลังต้มน้ำร้อน โดยกาน้ำแบบสมัยก่อน แม่ถาม เจเบนทำอะไรอยู่ ป้าเบนบอกว่ากำลังชงชา เจเอาให้แม่เองไปถุงหนึ่ง แล้วแม่จะเดินกลับแล้ว เพื่อความมั่นใจว่านี่เป็นจิตของแม่ แม่ก็ถามป้าเบนว่า เจเบน เห็นหนูใส่กางเกงอะไร แม่ฟังไม่ถนัดว่าป้าเบนตอบว่าอะไร แม่เลยถามใหม่ว่า หนูใส่กางเกงขาสั้นหรือขายาว ป้าเบนบอกว่าขายาว แม่ก็เลยมั่นใจว่าอันนี้เป็นจิตแน่นอน แล้วแม่ก็เดินกลับ แล้วก็รู้สึกตัวตื่นเลย ยังไม่ทันได้เดินขึ้นบ้าน แต่คงหาทางเดินขึ้นบ้านไม่ถูกแน่ เพราะข้างบนกับข้างล่าง มันคนละมิติกันเลย แล้วตอนแม่กลับมาเข้าร่าง ตัวตนในโลกนั้นก็ไม่มี มันเป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้จริงๆ เพราะลงบันไดมา ความรู้สึกแม่ก็ยังเหมือนเดิม แต่สถานที่จะเปลี่ยนไป และแม่ไปถามป้าเบนมาว่าเคยชงชากินหรือเปล่า ป้าเบนบอกว่าชงแต่วันนี้ยังไม่ได้ชง แต่มีน้ำร้อนอยู่เหตุการณ์มันไม่เหมือนจริงเป๊ะๆแต่มันจะแค่สัมพันธ์กันแต่เมื่อเช้าในโลกจิตป้าเบนก็ยังไม่ได้ชงนะแค่ต้มน้ำร้อนอยู่ แล้วแม่ก็ถามและอีกเรื่องแม่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าไปเซเว่นจะไปได้หรือเปล่า เพราะพอลงมาจากบ้านก็เหมือนย้อนยุคเซเว่นคงยังไม่มี อันนี้เราลองแนะนำให้แม่เดินไปสำรวจเซเว่นใกล้ๆมาถึงตรงนี้เจ้าของกระทู้แจ้งว่าจะแปะรูปบ้านหลังเก่าให้ดูลองไปหาดูกันเอาเองนะครับ เพราะปัจจุบันนี้บ้านหลังดังกล่าวได้ถูกรื้อถอนไปเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว สร้างเป็นบ้านปูน2ชั้นแทน ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากสมาชิกหมายเลข 4540995 ด้วยนะครับ หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุกในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียวจะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า